สำนักข่าวเชิงสอบสวนของสหรัฐระบุว่า Twitter อาจจะช่วยเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อให้กับกองทัพสหรัฐนะคะ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงก็เท่ากับว่าอาจจะเป็นการละเมิดระเบียบปฏิบัติว่าจะไม่ส่งเสริมปฏิบัติการข่าวสารหรือ ไอ โอ ของรัฐบาล ซึ่งหมายความว่าถ้าตรวจพบก็จะต้องถูกสั่งปิดบัญชีด้วยค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณยาคุณกัญญาณัฐเตโชติอัศนีค่ะ
ลีฟาง นักข่าวสืบสวนจากสำนักข่าว The Intercept เปิดเผยเอกสารภายในของ Twitter ฉบับที่ แปด ระบุว่า Twitter ร่วมมือกับเพนตากอนหรือกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ เผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อในตะวันออกกลาง เอกสารภายในของ Twitter ระบุว่า Twitter มีส่วนช่วยให้บัญชีแฝงของกองบัญชาการกลางสหรัฐ หรือเซนคอม เป็นบัญชีที่ได้รับอนุญาตและไม่ถูกสแปม ปี สองพันสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ของกองบัญชาการกลางสหรัฐ ส่งรายชื่อบัญชีเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อภาษาอาหรับ ห้าสิบสอง บัญชี ให้ Twitter อนุมัติเป็นบัญชีพิเศษ สำหรับเผยแพร่ข้อมูลปฏิบัติการของสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอิหร่าน การหนุนหลังสงครามเยเมน รวมไปถึงความแม่นยำในการโจมตีด้วยโดรนของรัฐบาลสหรัฐ ในวันเดียวกันนั้น Twitter อนุมัติบัญชีพิเศษจำนวน หก บัญชีขึ้น whitelist ให้บัญชีเหล่านี้ไม่สามารถถูกสแปมได้ และติดเทรนด์ Twitter ได้ง่ายขึ้น สำนักข่าว The Intercept พยายามตรวจสอบข้อมูลของบัญชีต่างๆย้อนหลัง พบว่าบางบัญชีเหล่านั้นเขียนข้อความในช่องไบโอ หรือประวัติส่วนตัวอย่างตรงไปตรงมาว่าเป็นบัญชีของรัฐบาลสหรัฐ แต่หลังจากบัญชีได้รับการอนุมัติให้อยู่ใน whitelist ของ Twitter แล้ว กองทัพสหรัฐก็ลบประวัติส่วนตัวออก และปลอมตัวเป็นผู้ใช้งานทั่วไปที่อยู่ในตะวันออกกลาง เช่นบัญชีนี้ระบุข้อความเป็นภาษาอาหรับว่าบัญชีดังกล่าวเป็นของกองบัญชาการกลางสหรัฐ เพื่อรายงานเนื้อหาต่อต้านการก่อการร้ายและการต่อสู้กับลัทธิหัวรุนแรง แต่เมื่อได้รับการอนุมัติให้อยู่ใน whitelist แล้วจึงลบข้อความดังกล่าวออก ลีฟางนักข่าวสืบสวนย้ำใน Twitter ส่วนตัวของเขาว่าในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ Twitter ตรวจพบบัญชีที่รัฐบาลสหรัฐอยู่เบื้องหลังหลายบัญชี แต่ Twitter ปล่อยให้บัญชีเหล่านี้ใช้งานได้จนถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง หรือหลังจากนั้น นอกจากนี้รายงานของศูนย์สังเกตการด้านอินเทอร์เน็ต มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดระบุว่ากองทัพสหรัฐสร้างบัญชีแอบแฝงในสื่อสังคมออนไลน์ ทั้งใน Facebook Telegram Twitter และสื่อสังคมออนไลน์อื่นๆ ด้วยการใช้ภาพดีฟเฟกและสร้างข้อความล้อเลียนหรือมีมโจมตีศัตรูต่างชาติอย่างจีน รัสเซีย และอีกหลายประเทศ หลายปีที่ผ่านมา Twitter ออกมาตรการปิดบัญชีแอบแฝง หรือบัญชีที่ใช้สำหรับปฏิบัติการทางจิตวิทยาของรัฐบาลทั่วโลก ในปี สองพันสิบแปด Twitter ประกาศปิดบัญชีเผยแพร่ข่าวลวงของรัฐบาลรัสเซีย และในอีก สอง ปีถัดมา Twitter ประกาศระงับบัญชีที่ตรวจพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับกองทัพบกไทย จำนวน เก้าร้อยยี่สิบหก บัญชี แต่ไม่มีการปิดบัญชีที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของกองทัพสหรัฐ รายงานข่าวสืบสวนฉบับนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเปิดเผยเอกสารภายในของ Twitter หลังอีลอน มัสก์ซื้อ Twitter ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เขาให้นักข่าวนอกกระแสเผยแพร่ข้อมูลเอกสารภายในของ Twitter เพื่อสร้างความโปร่งใสในการบริหารงานของเขา โดยเอกสาร เจ็ด ฉบับก่อนหน้านี้เปิดเผยเรื่อง Twitter บล็อกการแชร์ข้อมูลในแล็ปท็อปของฮันเตอร์ไบเดน ลูกชายของโจไบเดน รวมถึงการพิจารณาปิดบัญชี Twitter ของโดนัลด์ทรัมป์ ด้าน Twitter ยังไม่ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวอย่างเป็นทางการ ขณะที่หน่วยงานของกองทัพสหรัฐยังไม่มีการแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเช่นเดียวกัน กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS รายงาน